สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน มะกรูดนะมะกรูด ก็งามพอสมควรนะเพื่อนๆ ถ้าใบขนาดนี้ต้นเดียวก็พอใช้แล้วนะ ทีแรกนึกว่าเขาจะไม่รอดแล้ว เหมือนกับว่ารากเขาเดินแล้วเดินไม่ดีอ่ะใบเริ่มเหลืองเริ่มเหลืองไม่ตายแต่ก็เหลืองเหลืองทำท่าจะตายก็เลย ก็เลยยกขึ้นมา วางไว้ถอนขึ้นมาอย่างเดียวถอนแต่รากขึ้นมาเลยนะนึกว่าจะไม่รอด ถอนแต่รากมาวางไว้แล้วก็รีบเปลี่ยนดินภายในวันเดียวต้องเปลี่ยนดินแล้วก็ใส่ปลูกเข้าไป ตอนนี้ก็ งอกงามพอสมควรนะ วันนั้นทำอยู่สองต้นมะนาวด้วยกับ มะกรูด ยกเขาขึ้นมา นี่มะนาว เรียบร้อยไปเลย ยกเขาขึ้นมาเพื่อจะเปลี่ยนดินเขา ตายเลยเพื่อนๆปลูกมาปี ปลูกมาเท่ากับต้น ต้นนี้ทุนเก้ามะนาวนะ พอยกขึ้นมาเปลี่ยนดินเรียบร้อยเลยเพื่อนๆเนี่ย ซากยังอยู่เลย เก็บซากไว้ยังไม่ได้ทิ้งเลยซากมันมะนาวนะต้นนี้ เนี่ยเขาอยู่ในเนี่ยวง วงยาง แต่มะกรูดรอด ก็ถือว่าฟุกมากเลยใบงามเลยตอนนี้ ไม่ได้ใช้ยาอะไรนะเพื่อนๆปุ๋ยหมักพืชสดน้ำปลาหมักแค่นั้นเอง ถือว่าเขางามโอ้โหสูงเลยนะ ทีแรกนึกว่าจะตายไม่ตายย้ายมาสามสี่รอบแล้วนะตอนนี้ทนมากๆเลยครับ ดูท่าทางเขาจะทนกว่ามะนาวนะความอดทนนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม มีเวลาก็ลองปลูกดูนะเพื่อนๆไป ซื้อมาก็ได้หรือนี่เขาให้มาให้เม็ดมาให้ต้นมาต้นเล็กๆประมาณคืบนะครับนี่ปลูกมา ปีสองสองปีได้แล้วมั้งต้นนี้ เขาไม่ได้ว่าปลูกแล้วจะงามตลอดนะเพื่อนๆทำท่าจะตายก็มีเราก็ต้องรีบดูแลเขา ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม คนซ่อมรถปลูกผักนะครับคิดถึงทุกคนนะครับสวัสดีครับ